ในขณะที่กระทรวงมหาดไทยนะคะก็เดินหน้าค่ะเตรียมนำที่ดินสาธารณประโยชน์นะคะจัดสรรให้กับราษฎรที่ยากไร้ใน ยี่สิบ จังหวัดค่ะเพื่อใช้เป็นที่ดินทำกินแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ โดยนายชูชาติหาญสวัสดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็เป็นประธานในการประชุมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานให้กับผู้บริหารงานที่ดินและผู้บริหารท้องถิ่นจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุนะคะว่าจะเร่งรัดในการออกโฉนดที่ดินเพื่อให้ประชาชนนั้นมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินของตนเองและก็ส่งผลให้เกิดความรู้สึกมั่นคงและก็หวงแหนในท้องถิ่นโดยในปีนี้นะคะก็จะมีการสำรวจรังวัดที่ดินใน หกสิบสี่ จังหวัดนอกจากนี้กระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งให้กรมที่ดินนะคะพิจารณานำที่ดินสาธารณประโยชน์ที่มีผู้บุกรุกและไม่มีความจำเป็นที่ต้องหวงห้ามมาจัดสรรให้ผู้ยากไร้ครอบครัวละไม่เกิน สิบห้า ไร่ค่ะเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและก็ทำกินใน ยี่สิบ จังหวัดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นภาคเหนือ สาม จังหวัดก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงรายและก็ตากโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอและจังหวัดเป็นผู้พิจารณาซึ่งทางกรมที่ดินค่ะจะมีการออกหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์คราวละห้าปีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นค่ะ